แม่เขารู้กันทั่วเซิร์ฟแล้วพี่
อ๋อเหรอ
My God so cute.
Oh my god.
Oh my god.
เซิร์ฟคืออะไรเซิร์ฟคืออะไรมึงก็ปั่นใส่สูเดี๋ยวนี้มึงสิมาเหย่ากูเขินเนี่ย
Sure.
잠
So I have a question.
Yes.
You like ghost?
ไม่ต้องพูดไม่ต้องไม่ต้องพูด
ไม่ต้องพูด
So please, I have a question. You like uh, one brother?
ใครถึงเริ่มก่อนไซตามะ
หุบปาก
Why? Why my don't go? No. จริงๆ I'm a is a
เป็นอ้ายเป็นน้อง
guest.
아 니
อยู่ ต้องได้ซ่อนกันโดนๆจะเพิ่งเป้าโอป้า
Yeah.
오 빠.
sister
Yes, 오 빠.
No, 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 오빠 sister.
ไอ้ slow life
ว้ายโอป้า sister ไว้เยอะ อะไรโอ
slow life slow life slow life slow life
ป้า sister slow life slow life โอ
slow life
้
No, 오빠 sister level. No, 오빠, no brother sister.
ใจเย็นใจเย็น
มันก็ไม่มีพี่น้องคนไหนเขามานั่งดู TikTok ทั้งวันทั้งคืนดูตลอดเวลา
เอ้า แสดงว่าไอ้พวกที่ดูคนตื่นทำก็ชอบคนตื่นทำทุกคนสิ
เอาก็เขาต้องมีใจ อยากจะรู้อยากจะอยากจะสนใจไงเขาก็เลยมอง
I cry because one more time level, one more time, really
เขาก็เลยดูไงเขาค้นคว้าขวักไขว่ไงพี่ เพราะว่าใจมันอยากจะโฟกัสอยู่ตรงนั้นไงพี่เบิ้ลโธ่
อ่าไอ้บุเถียงดอกอีห ล่ะ
Thank you thank you
แล้วตอนนี้กูเถียงแล้ว
คือเขาอะเขินตอนเนี้ยเขาเขินแต่เขาทำเป็นตึงไง
นารมทำขอบคุณค่ะ
อยู่ดีๆก็ตึงเองไงจะจะยิ้มแล้วจะยิ้มแล้วเนี่ยจะยิ้มแล้ว
ตามมาสู้
จะยิ้มแล้วนั่นนั่นนั่นเห็นไหมอ้าวเขิน ไอ้ไอ้ เอาด้านนั้นเก็บทรงไม่เคยอยู่ก็มาเอาอยู่ดี ไอ้คู่นี้ชงไม่ใช่อะไรนะ ชอบเป็นการส่วนตัวเพราะว่าไปเจอทุกคนมาแล้วพนุเห็นกับตามาแล้วคน
กูท่านได้บอกอีหยังอยู่
หมายถึงว่าตัวจริงอยู่ด้วยกันแล้วเขาดูเขาเขาดูเหมาะสมเฉยๆนะ ไม่ได้หมายถึงอะไรนะทุกคนชอบชอบน่ารัก
ตอนนี้อีหลาย หลายฮาน่าอยู่ไหนตอนนี้ฮาน่าอยู่ไหน
กรุงเทพฮะ
มาดูคอนเสิร์ตไหม
ตอนนี้เหรอพี่เบิร์ด ซอนนิม are you in but เอ่อพี่เบิร์ด concert
Yes, I mean a live in concert.
แล้วทำไมปล่อยให้เขาอยู่ข้างนอกพี่ไม่ให้เขาเข้ามา
ยังอยู่บ้านยังไม่ได้ไปพี่ก้องขึ้นก่อน
อ๋อ now พี่เบิร์ด is in his home he will go soon อืม
아, 아니 오늘 surprise로 오려고 한 건데 다 알고 계시더라고요.
ขอบคุณมากครับเมีย
Oh my god so sweet ซอซอบอกว่าตั้งใจมาเซอร์ไพรส์พี่
Right?
แต่ว่าพี่รู้ก่อนว่าเขามาแล้ว เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
So romantic 좋아.
เพิ่งลุกเดี๋ยวไอ้ไปเงียวก่อนไอ้ไปเงียวก่อน
Really?
또
ไปเงียวก่อน
อ๋อ โอ้ยพรุ่งนี้ไซตามาไปเกาหลีแล้วอ๋อ
열 한 시 요.
Hey hey hey
Yes.
now เบิ้ลเบิ้ล go go tell me tell me secret secret ซอซอ Hey
Ah, very like. Always C T V.
โอ้ชอบซออามากโอ้เออ
Yeah.
โอ้
โอ้ยเอาขนมมาให้ใครอ่ะเขาเติมความหวานด้วยอ่ะมันหวานขนาดนี้แล้วจะเติมอีกเหรอพี่
ไปหาคำบอกมาแต่ใส่ห้าน่ะ
ฮะ
คำบอกที่หลายแท้
ก็เพราะว่าหนูชอบไงหนูมักอะหนูมักสองคนนี้ทำไมอะหนูจะชอบหนูจะเป็นกองเชียร์และเชียร์ลีดเดอร์อยู่ตรงนี้อะ
แล้ว
แต่พี่เบิ้ลพี่เบิ้ลฮาน่ากับโซอานัดกินของอร่อยอร่อย ถ้าอยากจะแจมก็บอกได้นะ
วันไหน
เขายังไม่ได้บอกเขายังไม่ได้บอกเดี๋ยวหนูนัดวันกับเขาพี่เบิ้ลจะแจมเปล่า
ไซตามะ you jam
What?
พรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปแล้วไซตามะไปพรุ่งนี้
Only boss now now go.
Yes.
Oh, okay. Wait, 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 wait.
พี่เบิ้ลเอารถออกไปแล้วเขาที่ไซตามะอยู่บ้าน
Oh, okay, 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 okay. Ah, no, no. Oh, I'm oh, wait, wait, wait. So that.
โอเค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 ไอไอ come back ไม่ตอนแรกมันบอกว่ามันจะนั่งแท็กซี่ไง
Boss, boss. Three minutes, three minutes. Wait.
Wait.
โอเคโอเค
พี่พี่เบิ้ลรีบขึ้นรถนี่ตั้งใจไปหาสาวลืมน้องรักเลยน่ะ
โอ้โหมึงขยี้หนักเลยเนาะ ขยี้ไม่จบไม่สิ้น
โอเค โอเคกายหนูไปละไปละหนูมาขยี้เบาๆเป็นสีสันพอละ
เอ you
เอ๊ะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะ
See you.
See you, see you.